และต่อคุณตาติดเกมต่อ เป็น Biohazard สาม Nemesis เล่นเป็น เนเมซิสนะครับในร่างของจิว ซึ่งเราต้อง ไปเอายาที่โรงพยาบาลให้จิวใช้ ให้เนเมซิสนั่นแหละ เป็นเล่นระดับยากนะครับ ต้องวิ่ง ทำไมต้องวิ่งอ่ะ นี่ไง ระดับยากให้กระสุนหนึ่งร้อยแล้วก็ปืนสิบห้านะครับ ถ้าเป็น ที่เล่นเป็นจิวรอบแรกระดับง่ายนะครับ ก็จะให้กระสุนและยาถึง กระสุนถึงสองร้อยยาถึงสามขวด ตอนนี้ตาก็ เอาเลยนะครับ ฝ่าออกไปก็ยากก็เลยยิงเอาเลย ระวังมัน จับขาด้วย แปดสิบเจ็ดนะ แมงมุมอย่าไปสู้โดนจนได้โอ้ย ลูกแมงมุมนะครับ มีพิษด้วยต้องรีบวิ่งออกมา อุ้ย หนีนะครับหนีไป โอ้ รอดหวุดหวิด แมงมุม นี้ไม่น่าจะมีอะไร มียามีปืนให้ไหม แบบยากจะไม่ค่อยมีอะไรให้ อืม อืม ไม่มี ไม่มีเลย แบบง่ายจะมี หาก่อน ได้เสริมต้องเสริม เราก็ต้องวิ่งไปทางนี้ก่อน หนึ่ง แปดนัดน่าจะ ได้อยู่ เห็นไหม มีตัวนั่นน่ะ แล้วก็ เอ๊ะ ระวังมันจับขาด้วย อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน อย่าวางใจผี ไม่มีอะไรให้เลยมีพยาบาล ตรงนี้ผี เหมือนกบ น่ากลัวคือเวลามันโจมตีนี่คอขาดเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย สองสามทีนี่ นี่จะตายเฉยๆเลย เจ็บไหมนี่ ก็ยังควายอยู่ ว่านั่งหรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเหรอ นั่งยังไงหลบมัน เป็นที่จอยเหรอวะ ลูกหลานเล่น แต่ ไม่โดนสักดอกเลย เก่งมาก เล่นกับตานี่ต้องลุ้นตลอด เขียวตลอดนะ เอายาสีฟ้านี่กันแมลงได้ ให้เครื่องบันทึกเสียงของ คัตเตอร์ นี่เมื่อกี้ห้อง save ไม่ใช่หรอเออ เอาไป save ไปอะไรก่อน เก็บของนะครับยังไม่ save ไหนลัง เออตรงนี้นี่เอง เอาตัวนี้ไว้ก่อน มีมีดมีอะไรให้ไหมเผื่ออาวุธหมด โน ต้องช่วยตัวเองนะเออมียาดีกว่า โดนหลายครั้งเมื่อกี้ ไป ไม่ใช่ นี้นะ แมปก็ช่วยได้นะ ที่มันหลงลืม เราต้องใช้ เครื่องอัดเสียงของผอ.โรงพยาบาล ท่านต้องพูดเท่านั้นนะครับ จะขึ้นลิฟต์ไปได้
There also appears to be a slight fracture in his right arm just below the elbow.
และเวลาฉุกเฉินเนี่ย
However,
ใครจะไปช่วยคนป่วย ใช่ไหม เราต้องไปชั้น ซี เอฟ นะ เอากุญแจห้องก่อน
Don't shoot!
นิโคลาย ก็ยังงงว่านิโคลายมัน
Nikolai? You're still alive?
ใช้เสียงผ อ.
You saw what happened?
ขึ้นมาได้ยังไง
What's going on?
มันฆ่าเพื่อนนะครับ ตัดไปเลย แจมาก่อน ระดับยากไม่มีอะไรให้เก็บนะครับ ไม่มีให้เก็บ มีก็มีน้อย มียาบ้างนิดหนึ่ง โอเค เอ้ย ปืนก็เหลือ เจ็ดสิบสี่ ก็เข้าไปตรงนี้ มีหนอนหรือผีนี่แหละเนาะถ้าผีนอนก็ ขอบคุณเป็นตาจำได้ สามสองห้าเนาะ ใช้กุญแจเมื่อกี้ล็อก ห้องผู้ป่วย ห้องพิเศษแน่เลย รอบที่แล้วมุมนั้นนะครับ รอบนี้ลองดู ซื้อหวยไม่ค่อยถูกนะครับ ก็ไปตรงที่ไกลๆก่อน ติดแน่เลยมึง งั้นเอาใกล้ๆก่อน ต้องติดแทงน้ำแน่นี่ขี้เกียจรื้อออกมา ใกล้ๆนี่แหละ ร้อยละยี่สิบห้า รอบนี้ได้ไหมนั่น ออกไปอีกแล้ว คนไม่มีดวงก็อย่า เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเลย อาจจะไปนู่นแหละที่เดิม โอเค ยากมันติดขอบเตียงติดอะไรนี่ ที่เดิมคือตรงนี้นะครับแต่รอบนี้ตรงนี้ไหม เป็นยังไง ชิปไหนได้ สามสองห้าใช่ไหม สามสองห้า เสียงดวงไม่อยากเข้าไปตรงนั้นนะครับ สาม สอง ห้า ได้เอาไม่ต้องไปให้หมอ ทำเรา อืมยังมีดวงจากที่เล่นด่านจิวมา ยังพอจำได้เป็นทะเบียนรถตัวเอง เสร็จแล้วก็ต้องลงไป ชั้น อี สาม ถึงไหมนี่ มาทั้งโรงพยาบาลเลยหรือไงมึง ต้องลองขึ้นไปข้างบนก่อน โอเค แล้วลงมาอีก เอฟ ลงมาอีกมันจะหายไหม แค่ตัวหนึ่งเอา ผีที่คาลิฟมันหายไปไหน ไม่ใช่มาเยอะกว่าเดิมนะมึง โอเค เหลือหกสิบสอง นั่น แอ่งเอ้ย กัดก็ช่างยาเหลือเยอะ ใช่ว่ามันจะหายไป ระดับยากนี่มัน ก็ท้าทายอย่างนี้แหละครับ ยิงมันไว้ก่อนระยะประชิดมันน่ากลัวมาก แน่แน่แน่ไม่ออกมาสักทีไอ้นี่ อืม อืม อย่าให้มันใกล้นะครับตัวนี้ ใกล้แล้วหลุดออกยาก มีถัง บริเวณรอบๆก่อน ไม่มีอะไรให้เลย แล้วมึงให้ยามาอย่างนี้เนี่ย กูจะเอายาสีพวกนั้นไปผสมกัน มึงไม่ให้ต้นไม้ สีเขียว เออ ใจเย็น มึง กูได้สู้แน่ เอาแท่งตัวนี้ อุ้ยเกือบกินยา เกือบ พลาดนะฮะ จำได้เนาะหนึ่ง สาม หนึ่ง โอเคครับผม ได้ ยามา ก็ เอายาผสมกันออก แถวนี้ คิ้ว มันจะมาสองทางเลย แก้กลมันยังไม่ได้ ที่เป็น เล่นเนส เออ มาทางเดียวมันก็พอ จะ สู้มันได้อะ เจ็บ เนี่ยไม่ให้สมุนไพรสีเขียวนะ ปกติมันมีให้นะ ห้องใดห้องหนึ่งรอบนี้ไม่ให้ ไป ไป ดูแมปเอานะครับแถวนี้ก็ซับซ้อนพอตัว ตรงนี้มีแน่อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมันหายไปไหนวะ ที่มันอยู่นี่นะ อุ้ยรอบนี้ทำไมมัน ใจดีแท้ ไม่ให้มี แต่อย่าประมาท เกมมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับทำให้จับทางมันไม่ได้ โอเค แน่เห็นไหม มันมาอยู่ข้างล่าง ใช้ลูกปืนได้คุ้มค่ามากเลย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปห้องเซฟ มีห้องเซฟอย่างนี้ ตาก็เซฟไว้ก่อนนะครับไม่งั้นได้เริ่มใหม่ตั้งแต่ ออกมาจากจิวนะครับ ว่าต่อไปอาวุธเหลือน้อยนะครับ มีวิธีเดียวที่จะรอดได้คือวิ่งไปช่วยจิวนะให้จิว เอาอาวุธ ออกมาสู้กับเนเมซิสนะครับ เซฟไปก่อนนะครับ โอเค เฮ้ย เซฟได้ถึงห้าอัน สำหรับ ก็